อ่าตอนนี้เรามาที่เติ้งจื่อฉี
ครับ
นะฮะล่าสุดเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า
ยังไงฮะ อืม
นะฮะมาดูกันนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอเป็นโรคซึมเศร้าครับ นี่เลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนักร้องสาวเสียงดีนะครับเติ้งจื่อฉีหรือว่า Gloria Tang นะครับก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากคนหนึ่งในฮ่องกงเลยเธอฉีกสัญญาน้องพัดครับ
ครับ
กับค่ายเพลงที่มีชื่อว่า Hummingbird Music Limited นะครับโดยเธอให้เหตุผลนี้บอกการยกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าทางค่ายมองเธอเป็นเพียงแค่สินค้าที่ทางค่ายเองทำให้เธอเนี่ยนะคือทางค่ายเองเนี่ยทำเธอเพื่อหวังแค่ผลกำไรเท่านั้นเธอก็เลยตัดสินใจฉีกสัญญานะครับในปีที่แล้วแต่เธอก็ยังต่อสู้นะฮะในกระบวนการยุติธรรมกับอดีตต้นสังกัดอยู่ครับ
คือย้อนกลับไปเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ ครับ เธอเองเนี่ยก็ได้นำเพลงที่มีชื่อว่า Bubble ไปร้องในรายการนะครับ ในตอนแรกเนี่ยของรายการ Reality Show ที่มีชื่อว่า Singer ครับ ซึ่งก็ทำให้เธอได้ที่ สอง จากการร้องเพลงเพลงนั้น แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ เติ้งจื่อฉีเองก็เริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพจิต เนื่องจากมีข่าวว่าเธอเนี่ยได้ไปร้องเพลงในรายการรายการหนึ่ง ซึ่งทางโปรดิวเซอร์ขอให้เธอเปลี่ยนเพลงที่จะร้องในโชว์ แต่เธอเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยน ส่งผลให้ชาวเน็ตเข้ามารุมต่อว่าว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เรื่องมากนิสัยไม่ดี
อืม
โดยในภายหลังครับ เติ้งจื่อฉีเองก็ได้ออกมาบอกว่าการเปลี่ยนเพลงร้องในรายการเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเธอเลย แต่ค่ายเพลงต้นสังกัดเดิมของเธอเนี่ยครับไม่ยอม เธอจึงไม่สามารถที่จะนำเพลงอื่นมาร้องแทนเพลงเดิมได้
อืม
เป็นแบบนี้
ครับการที่ถูกสังคมรุมต่อว่าว่าเป็นดีว่าเรื่องเยอะนะฮะทำให้เธอเองนี่เจ็บปวดมากนะฮะเขาบอกตอนกลางคืนนี่นะ
ครับ
นอนร้องไห้อยู่ในห้องนะเป็นเวลาเจ็ดวันติดต่อกันนะครับเธอแต่งเพลงเพลงหนึ่งมีชื่อว่า Full Stop นะครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าเพื่อแสดงความรู้สึกอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองและเพื่อเป็นการตอบโต้ค่ายเพลงเก่าที่เธอมองว่าเห็นเธอเนี่ยเป็นเพียงแค่สินค้าเท่านั้น แต่ค่ายเพลงเก่าเองก็นำเพลงของเธอเนี่ยไปใช้เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างที่พวกเราทราบกันซึ่งนั่นแหละฮะเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอต้องปรึกษาจิตแพทย์โดยแพทย์วินิจฉัยนะครับบอกว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนื่องจากถูกทารุณกรรมทางจิตใจมาเป็นเวลานานครับ
เธอเองเนี่ยก็บอกว่าล่าสุดนี้ครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง สื่อนะฮะว่าเธอเนี่ยเคยคิดจะหันหลังให้กับทางวงการเพลงมาแล้วหลายครั้ง ที่หนักไปกว่านั้นก็คือเธอเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วย แล้วก็เขียนจดหมายลาตายมาแล้วด้วยแหละครับ โดยเนื้อหาในใจความของจดหมายเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ของตัวเธอเอง
อืม
แต่ถือได้ว่าเป็นโชคดีที่เติ้งจื่อฉีเองพบทางออกในการแก้ปัญหา ด้วยการมองโลกในแง่ดีของเธอนะฮะก็นั่นคือการแต่งเพลงใหม่ๆออกมา โดยเธอก็ได้แต่งเพลงที่มีชื่อว่า Heartbeat ขึ้นมาครับ ซึ่งก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการแต่งเพลงเพื่อเยียวยาจิตใจของเธอเองด้วย
อืมก็ศิลปินนี่ก็เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเนาะ
อืมนะบางทีอินมากๆเลยนะยังไงก็ดูแลสุขภาพใจของทุกคนกันด้วยนะฮะ
อืมครับ ครับ ครับผม